สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวห้องสิพาทุกคนมาลองทางด่วนวังเวียงเด้อ มื้อนี้สาวห้องได้ขึ้นมาเวียงเนื่องในโอกาสวันขึ้นเรือนใหม่ของสาวห้องและครอบครัวเนาะ หลังจากที่มื้อขึ้นเรือนใหม่แล้วเนาะ ตื่นมาก็เลยตัดสินใจว่าพากันไปลองทางด่วนวังเวียง เพราะว่าได้ยินเขาซากันว่าไปวังเวียงปกติจะสามชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราใช้ทางด่วนนี่จะใช้เวลาเพียงแต่สี่สิบห้าหาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง พอดีสาวห้องกับแม่กับพี่น้องก็เลยตื่นมาสิบเอ็ดโมงนี่แหละ หลังจากที่เมื่อยจากการรับแขกมื้อคืนของมื้องานเนาะ ตื่นมาสิบเอ็ดโมงก็พากันชวนกันว่าเออลองไปวังเวียงบ่ ไปเบิ่งทางด่วน ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด บ่ซักช้าเนาะ ผู้ใดก็แล่นไปอาบน้ำแล้วก็ขึ้นรถเตรียมตัวไปวังเวียงนำกัน หลังจากนั้นสิบสองโมงพวกเราก็ออกเดินทางไปที่วังเวียงเลยโดยการใช้ทางด่วน แต่ว่ามื้อนี้สาวห้องแล้วก็ครอบครัวออกไปทางหนองพญาเนาะ แล้วก็ไปออกสอดหนองบึก แล้วก็ออกไปสู่ทางด่วนเลยเนาะ เป็นด่านเก็บเงินด่านแรก เราก็ขี่ไปประมาณห้านาทีเนาะ จากสี่แยกหนองบึกขี่ไปเข้าสู่ทางด่วน แล้วเราใช้เวลาในการขี่ประมาณสิบนาที ขี่รถไปฮอดแล้วก็สิเจอด่านเก็บเงิน ไปฮอดเขาก็มีเขาก็บอกเลยว่าให้กดบัตรเนาะ แต่ว่ามีทริคพิเศษเด้อทุกคน ต้องปกติรถธรรมดาต้องได้เข้าไปช่องที่ชั่งน้ำหนักเด้อ นี่เป็นทริคพิเศษ เดี๋ยวหลังคลิปสองสิอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นจั่งใด หลังจากผ่านปล่องบริการของเขาเจ้าแล้วเนาะ เราก็ไปกดบัตร ได้บัตรสีฟ้าออกมาใบหนึ่ง นั่นก็คือบัตรที่เราจะเอาไปป้อนให้ด่านทางหน้าที่จะฮอดวังเวียงเนาะ แล้วเราก็ลุ้นกันว่าเลขสิออกหยัง แต่ว่าเรามาเบิ่งระยะทางกันก่อนว่าเป็นจั่งใดวิวสองข้างทาง ทางด่วนนี่ก็เป็นทางสี่เลนเนาะ คือเลนซ้ายสองเลน เลนขวาก็สองเลน แล้วก็เทิงระหว่างเทิงกลางก็มีรั้วกั้นเบื้องไปกับเบื้องกลับต่างกันเลย เพราะว่าเพิ่นแยกไว้เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็สองข้างทางเพิ่นก็จะมีการคั่นสองข้างเนาะ เทิงเบื้องซ้ายแล้วก็เบื้องขวาเป็นรั้วสีเขียวๆ เขาคั่นไว้นี่หนึ่งเลยเพื่อป้องกันบ่ให้สัตว์แคมทางเข้ามา เพราะว่าทางไปหั้นมันเป็นเขตอุตสาหกรรม แล้วก็เขตกสิกรรมปลูกผักเลี้ยงสัตว์เนาะ สังเกตแคมทางนี่สองข้างทางจะเห็นเลยฟาร์มงัว ฟาร์มไก่ ฟาร์มเป็ดหลายแรงเลย ถ้าไผได้ไปเนาะสังเกตเบื้องขวามือเด้อ ແຕ່ວ່າກໍຍັງມີເຫັນອຸບັດຕິເຫດເກີດທຸກມື້ເລີຍ ຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນເປີດໃຊ້ທາງດ່ວນເນາະ ຕາມທີ່ຕິດຕາມຂ່າວມານີ້ ເບິດລົດຕຳງົວ ລົດຕຳແບ້ ລົດຕຳກັນເອງ ແລ້ວກໍລ່າສຸດເລີຍ ເຂົາເຈົ້າຂັບລົດວີໂກ້ເນາະ ປີ້ນແລ້ວກໍຕົກຂ້າງທາງເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າຜູ້ຂັບຫັ້ນຫຼັບໃນວ່າຊັ້ນ ໃກ້ໆໜຶ່ງຍັງຫຼັບໃນ ແລະລະຫວ່າງທາງເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍມີປ້າຍບອກຕະຫຼອດວ່າເມົາບໍ່ຂັບ ແລ້ວກໍບອກວ່າທາງໜ້າເປັນທາງໂຄ້ງຫຍັງຫຍັງ ເຂົາກໍໝາຍບອກ ເຂົາກໍບອກເປັນສັນຍະລັກຊັດເຈນເນາະ ຄືປ້າຍສີຂຽວໃຫຍ່ໆ ຕັ້ງລຽນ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 ໄປ ເພື່ອເຮົາໄປຮອດໜ້າໃຫ້ເຮົາໄດ້ລະວັງ ມີສະຕິຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ ເພາະວ່າທາງດ່ວນນີ້ສ່ວນຫຼາຍຄົນໃຊ້ທາງດ່ວນນີ້ແມ່ນໄດ້ໃຊ້ຄວາມໄວທີ່ເຕັມທີ່ ຢ່າງໜ້ອຍຕ້ອງຮ້ອຍຊາວຂຶ້ນຫາຮ້ອຍສີ່ສິບເນາະ ແລະດັ່ງນັ້ນສາວຫ້ອງຢາກໃຫ້ທຸกคนนี่ต้องมีสติเด้อเวลาขับรถ ระหว่างทางที่เราขี่ไปเนาะก็สิเห็นทางแยก ทางแยกไปนี้ ทางแยกไปบ้านหั้นมาบ้านนี้ก็มีเป็นทางขึ้นไปเป็นแบบคล้ายๆคือทางด่วนนะพี่น้อง มีเส้นหนึ่งไปจั่งซี้แล้วก็เส้นหนึ่งโค้งแล้วก็ขึ้นมาตามเทิง เป็นทางที่ตัดหนทางที่มันเต็งกันหั้นนะ ซึ่งบ้านเจ้าของก็บ่ทันได้เคยเห็นเนาะ มันก็เป็นอิหยังที่แปลกใหม่ เบิ่งไปเบิ่งมาก็วิวก็คล้ายๆกับบ่บ่แพ้ต่างประเทศเลย เมืองลาวนี่มีวิวที่สวยงามบ่แพ้ต่างประเทศเลย เราก็ขี่รถมาประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะ เราก็ฮอดอุโมงค์พี่น้อง ซึ่งเป็นไฮไลท์ของทางด่วนนี้เลยเนาะ แต่กี้สาวห้องก็มีความตื่นเต้นในการไปเที่ยวประเทศเวียดนามเลยทุกคน จากเส้นทางเว้ไปสู่ดานังเนาะ มันจะมีอุโมงค์เด้ แต่ว่านี่มามีในเมืองลาวคืออุโมงค์จากเขตเมืองหินเหิบเนาะ ก็คือเขาเอิ้นว่าอุโมงค์ท่าพระหรือว่าภูผาเนาะ เป็นอุโมงค์ที่เขาจะเจาะเจาะจากภูผาหั้นนะ ออกไปสู่เขตเมืองโพนโฮงพี่น้อง และอุโมงค์สองข้างนี่จะมีความยาวแตกต่างกันได้ คือเบื้องขากลับนี่จะมีความยาวแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเมตร แต่ว่าขาไปหั้นแม่นแปดร้อยสี่สิบห้าเมตรเนาะ ในในอุโมงค์เนาะ เขาเจ้าก็จะทาสีขาวพี่น้อง ทาสีขาวแล้วก็ใส่ไฟเต็มอยู่ในหั้น งามเดะ เป็นแบบบรรยากาศที่แปลกใหม่สำหรับสาวห้องเนาะ แล้วก็สำหรับสิ่งที่มีอยู่เมืองลาวนี่แหละ ถือว่าเป็นสิ่งใหม่เลย ຂັບຜ່າອຸໂມງອອກມາແປັບໜຶ່ງເນາະ ກໍອອກມາເຈີກັບບັນຍາກາດທີ່ແບບວ່າ ໂອ້ ຈົນທຸກຄົນຕ້ອງອ້າປາກຄ້າງວ່າ ຮະ ນີ້ບໍ ໂຄດງາມເລີຍ ບັນຍາກາດມັນແບບງາມ ມັນເຮົາຈະເຫັນພູເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພູທີ່ເປັນແບບເອກະລັກຂອງເມືອງວັງວຽງ ແລະເປັນເມືອງວັງວຽງ ແລ້ວກໍເມືອງທ່າແຂກເນາະ ຈະມີເອກະລັກກໍຄືເປັນພູຫີນປູນເນາະ ເປັນພູທີ່ເປັນຫີນ ແລ້ວກໍເປັນແບບແຫຼມໆໆໆໆຂຶ້ນມາ ເຮັດໃຫ້ມີຄວາມງາມຂອງທຳມະຊາດທີ່ແປກຕາ ແລະວິວສອງຂ້າງທາງທີ່ເຮົາຜ່ານມານະ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າໂຄດ Amazing. ຂັບມາກາຍແຖວເຂດພູໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ກໍມາເຈີມາເຈີກັບປ້ອມເກັບເງິນສຸດທ້າຍເນາະ ເພື່ອທີ່ຊິໄປຮອດຕົວເມືອງວັງວຽງ ເຮົາກໍມາລຸ້ນກັນວ່າເລກຊິອອກຫຍັງ <laughs> ເລກກົດບັດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈຳນວນຄ່າທາງເນາະ ເພາະວ່າໄປນີ້ກໍບໍ່ມີໃຜຮູ້ວ່າຈະເສຍຄ່າທາງດ່ວນເທົ່າໃດ ເພາະວ່າເປັນຄັ້ງແລກຂອງທຸກຄົນທີ່ນັ່ງໃນລົດຄັນນີ້ເລີຍ ແລະບໍ່ຮູ້ວ່າຄ່າເກັບຄ່າໄປຄ່າກັບຊິເທົ່າໃດ ຫຼືວ່າລົດປະເພດນີ້ເທົ່າໃດ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນ ທ່ຽວນີ້ໂຊກດີແຕ່ເຮົາຫັ້ນໄປຖືກວັນຈັນເນາະ ກໍເລີຍຄົນບໍ່ຫຼາຍ ມື້ວານນີ້ມື້ຂຶ້ນເຮືອນຫັ້ນພີ່ນ້ອງ ຄົນເຕັມເລີຍຢູ່ທາງດ່ວນວັງວຽງ ເຂົາເຈົ້າຖ່າຍລົງ story ຕິດເປັນສອງຫາສາມຊົ່ວໂມງຢູ່ທາງດ່ວນ ເພາະວ່າໜຶ່ງມາລະບົບມັນຍັງໃໝ່ເນາະ ແລ້ວກໍການຈັດເກັບ ການຈັດການອິຫຍັງກໍບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າທີ່ເຂົ້າທາງ ເລີຍເຮັດໃຫ້ລົດຕິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດຕິດຢູ່ທາງດ່ວນ ເຂົາເຈົ້າວ່າຫຼາຍຄົນເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍເອົາລົງ TikTok ເຮົາກໍໄປເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເຂົາວ່າໃຜຊິເດີນທາງມາທາງດ່ວນນີ້ ໃຜຊິນຳໃຊ້ທາງດ່ວນນີ້ ຫ້າມກິນສົ້ມເດັດຂາດ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ທ່ານທໍລະມານທີ່ສຸດໃນການລໍຖ້າລົດທີ່ຈະໄປໄດ້
ข้อห้ามของการขึ้นทางด่วน ห้ามกินโตะตำส้ม เออ ห้ามกินตำส้ม ห้าม ห้ามกินอ่าเผ็ด ห้ามกินของดอง เพราะว่าเวลาแบบเขาเจ็บขี้อะมันขี้มาได้เบิ่ง <laughs> มันเป็นมากยอเหยียดสองชั่วโมงแล้วกูยังไม่ได้ไปวังเวียง
ເຮົາກໍຂັບມາໃນປ້ອມ ແລ້ວກໍເອົາບັດປ້ອນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະເອົາບິນໃຫ້ ເຊິ່ງບິນອອກມານີ້ກໍຄືແສນສິບສອງພັນກີບ ເພາະວ່າເຮົາໄປທ່ຽວນີ້ແມ່ນລົດກະບະເນາະ ເຮົາກໍນັ່ງກັນໄປຫ້າຄົນ <laughs> ເຮົາຜ່ານທາງດ່ວນແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍເຂົ້າມາສູ່ຕົວເມືອງວັງວຽງເນາະ ທ່ຽວນີ້ສາວຫ້ອງກໍມີແຜນພາແມ່ກັບພີ່ນ້ອງໄປນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ຖ້ຳລົມພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ສາວຫ້ອງມາທ່ຽວທີ່ວັງວຽງ ແລະພາທຸກຄົນມາລອງທາງໃໝ່ເນາະ ທາງດ່ວນວັງວຽງຈັນ-ວັງວຽງເນາະ ໄລຍະທາງ ຮ້ອຍຫ້າສິບຫ້າ ກິໂລແມັດ ແຕ່ໃຊ້ເວລາໃນການເດີນທາງພຽງແຕ່ໜຶ່ງຊົ່ວໂມງກວ່າໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຂີ່ບໍ່ໄວປານໃດ ແລະມື້ນີ້ເປັນມື້ທີ່ຫຼັງຈາກຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ແລ້ວ ໄດ້ມີເວລາມາທ່ຽວ ແລ້ວກໍມາກັບອີ່ແມ່ ສະບາຍດີ ເອົາມາ
ดึงแขนเสื้อ
ດຶງແບບໃດ
ดึงลง
ມັນກໍຂຶ້ນມາທາງໃນ
ໜາວ ແມ່ນຕັ້ງດຶງຂຶ້ນກ່ອນ
ວ້າ ເອີ ແລ້ວກໍຈັນດາລາ ດຽວນີ້ເຮົາມາທ່ຽວທີ່ຖ້ຳລົມເນາະ ເປັນຄັ້ງແລກທີ່ໄດ້ມາຖ້ຳລົມເດີ້ ຊ່ວງນີ້ກໍວັງວຽງຄ່ອນຂ້າງຈະງຽບເຫງົາ ເພາະວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວເຂົາເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຂາຍນີ້ໝາກກ້ຽງວັງວຽງພີ່ນ້ອງ ໝາກກ້ຽງວັงเวียงเด้อ ວັງວຽງນີ້ເປັນບ່ອນທີ່ມີຊື່ສຽງໃນການປູກຝັງດິນງາມ ດິນດຳນ້ຳຊຸ່ມ ປີ້ງນົກບໍ່
ใช่
ເອີ ປີ້ງນົກປີ້ງປາ
ຊື້ຄັກຢູ່ເນາະ ຕົວນ້ອຍ
ເອີ
ຍັງບໍ່ສຸກຕິ
ປາຫຍັງນີ້
ປາພັນມັນ
อาหารไหนตัวน้อย
ສຸກບໍ່ລະ ບໍ່ໄດ້ສຸກ
เอาให้เราปิ้งไว้ สุกแล้วสิเอาหม้อไว้ให้
อาหาร
ปิ้งเอาก่อน
ເຈົ້າເຈົ້າ ເຊິ່ງຖ້ຳຢູ່ນີ້ເປັນຖ້ຳທີ່ສອງຕອນຄລິບຕົວວ່າຂີ່ເຮືອຫັ້ນເດ້ ຈື່ບໍ່ທຸກຄົນ ບ່ອນທີ່ເຮົາຂີ່ເຮືອຂີ່ກາຍ ຊ່ວງນັ້ນເຮົາມາຍາມເຊົ້າແລ້ວບໍ່ມີຄົນເດ້ ແຕ່ວ່ານີ້ສວຍກໍຄົນເລີ່ມຫຼາຍແດ່ແລ້ວເນາະ ຄືຄັກຢູ່ເດ້ ວິວບັນຍາກາດຂອງຖ້ຳລົມນີ້ເນາະ ເທິງຂ້າງກໍຈະເປັນວິວພູເຂົາ ແລ້ວກໍເທິງກາງແມ່ນວິວຂອງແມ່ນ້ຳຊອງ ເຊິ່ງເຂົາກໍເຮັດເຮັດເປັນຕູບອອກມາ ເພື່ອໃຫ້ຄົນນັ່ງກິນເຂົ້າທ່າມກາງບັນຍາກາດນ້ຳຊອງເນາະ. ເອົາຕີນແຊ່ນ້ຳລົງໄປກໍໄດ້ ນັ່ງແຊ່ແບບຊິວໆ ນ້ຳກໍພຽງຫົວເຂົ່າ ສາວຫ້ອງກໍລົງໄປຢືນຖ່າຍຮູບຫຼິ້ນຢູ່ຫັ້ນ. ກໍໂປ້ກໍຖ່າຍງາມເລີຍອະໄລ ແຕ່ວ່າເຫດການບໍ່ຄາດຄິດມັນກໍເກີດຂຶ້ນ ເພາະວ່າສາວຫ້ອງຖ່າຍຄລິບແບບຖ່າຍເພີນໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ສາວຫ້ອງກໍລືມໂຕໄປເນາະວ່າ GoPro แปดມັນກັນນ້ຳໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າສາວຫ້ອງໄດ້ປ່ຽນເປັນເຄສລຸ້ນນີ້ ປ່ຽນເປັນໄອໄອອາແດັບເຕີລຸ້ນນີ້ນະ ເພື່ອໃຫ້ມັນງ່າຍໃນເວລາການສາກຫັ້ນນະ. ປົກກະຕິ GoPro ຫັ້ນມັນຊິເປັນລຸ້ນໂຕທີ່ວ່າມັນຕັນໄວ້ເລີຍ ມັນບໍ່ແມ່ນຕົວນີ້ ຕົວນີ້ຂອງສາວຫ້ອງຊື້ມາໃໝ່ມາໃສ່ນະ ເພາະວ່າເวลาສາວຫ້ອງສາກມັນຈະງ່າຍໃນການສາກເນາະ ເຮົາຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ປົດໄອ້ໄອ້ຝາຂ້າງນີ້ອອກ ປົດອອກປົດເຂົ້າຫັ້ນນະ. ສາວຫ້ອງລືມບໍ່ຈື່ຄາວພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍແບບວ່າຄິດຢາກເກັບ footage ເກັບແບບອ່າ ມຸມຕ່າງໆຂອງນ້ຳຊອງເນາະ ກໍເລີຍເອົາກ້ອງ GoPro ຈູມປຶບລົງນ້ຳ ປະມານຫ້າວິ ຄິດອອກปิ๊งເລີຍໃນຫົວວ່າ ເຮີ້ຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ເຄສກັນນ້ຳ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ຝາອັດຂ້າງທີ່ມາກັບມັນເອງ ກ້ອງບໍ່ເປັນຫຍັງບໍ່ ຄາວໜຶ່ງມາ ເອົາຂຶ້ນມາເບິ່ງ ໂອ້ ຊິບຫາຍ <laughs> ກ້ອງດັບຈ້າ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ເປັນການແບບວ່າ ອ່າ lost in plan with my GoPro ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ເນາະ ກ້ອງຕົວນີ້ກໍເປັນກ້ອງທີ່ຖືວ່າກັນສັ່ນໄດ້ດີນະ ສາວຫ້ອງກໍໂຄດເສຍດາຍເລີຍ ເປັນ GoPro แปด Black ຄັກແນ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສຍດາຍແຮງດຽວນີ້ຫັ້ນ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ໄປແປງໄດ້ບໍ່ ທຸກຄົນຄິດວ່າແປງໄດ້ຫຼືແປງບໍ່ໄດ້ ຈຶ່ງວ່າທຣິບນີ້ເປັນທຣິບທີ່ແບບວ່າ ເອີ ເທິງມ່ວນເທິງເມື່ອຍ ແລ້ວກໍເທິງ <laughs> ເສຍຫາຍຫຼາຍລ້ານເລີຍ GoPro นี่ตอนสองซื้อປະມານສາມລ້ານປາຍເຖິງສີ່ລ້ານເນາະ ກໍຮຽບຮ້ອຍ ຫ້າວິນາທີທີ່ສາວຫ້ອງບໍ່ມີສະຕິເນາະ ໂດຍການຂາດສະຕິວ່າຊັ້ນຊະ ດັ່ງນັ້ນກໍສາວຫ້ອງກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນນະໃຊ້ຊີວິດຢ່າງມີສະຕິ ໄປໃສມາໃສກໍມີສະຕິເນາະ ຄືກັນກັບສາວຫ້ອງນີ້ແຫຼະ ກໍຕ້ອງໄດ້ມີສະຕິໃນການໃຊ້ຊີວິດ ຫຼັງຈາກທີ່ສາວຫ້ອງອອກຈາກນີ້ເນາະ ສາວຫ້ອງກໍພາແມ່ໄປອີກຖ້ຳໜຶ່ງ ກໍຄືຖ້ຳ ຖ້ຳຫຼວງ ຫຼືວ່າບຸລະກູນສອງນັ້ນເອງເນາະ ເຊິ່ງບ່ອນນີ້ກໍສາວຫ້ອງກໍເຄີຍໄປຣີວິວໃນຄລິບກ່ອນ ແລະສາວຫ້ອງຄິດວ່າມັນງາມ ສາວຫ້ອງກໍເລີຍພາແມ່ໄປຫັ້ນນະ ກໍໄປນັ່ງສຳຜັດກັບບັນຍາກາດທີ່ເຢັນເຢັນໆ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍວັງວຽງນະ ຖ້າເຮົາເຂົ້າໄປຫຼິ້ນນີ້ ເຮົາກໍຈະສຳຜັດໄດ້ເຖິງບັນຍາກາດທີ່ມັນເຢັນ ຖ້າເຮົາໄປນັ່ງເທິງແບບຮົ່ມຂອງພູຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຮ່ງເຢັນຄັກເຢັນແນ່ເລີຍ ໄດ້ບັນຍາກາດໂຄດດີ ໄປປູສາດນອນມື້ນັ້ນ ນອນປະມານສາມສິບນາທີນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍອອກມາແລ້ວກໍກັບຄືນມາທາງດ່ວນເນາະ ຂຶ້ນມາໃຊ້ທາງດ່ວນໃນການສັນຈອນກັບຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າຂາກັບນີ້ສາວຫ້ອງກັບເນາະ ເປັນຫຍັງຂາກັບລົດສາວຫ້ອງມັນຈຶ່ງຖືກຫົກສິບເຈັດພັນ ຂາໄປມັນຖືກແສນສິບສອງພັນ ຕົວນີ້ສາວຫ້ອງກໍຖາມຫຼາຍຄົນເນາະທີ່ເຂົາເຈົ້າໄປ ແລ້ວກໍຫຼາຍຄົນທີ່ເຂົາ ເຂົາເຈົ້າຮູ້ນະ ເຂົາກໍວ່າໜຶ່ງເລີຍເລື່ອງນ້ຳໜັກ ລົດນີ້ຕ້ອງໄດ້ໄປຕິດນ້ຳໜັກ ເຂົາວ່າຖ້າເຮົາເຂົ້າຊ່ອງທີ່ແບບວ່າມັນມີໝ່ອງແນວຊັ່ງນ້ຳໜັກຫັ້ນ ເຮົາຈະໄດ້ຖືກ ແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາໄປເຂົ້າຊ່ອງຂອງລົດບັນທຸກຈະໄດ້ແພງເດີ້ ນີ້ເປັນທຣິກເລັກໆນ້ອຍໆທີ່ເຂົາແນະນຳສາວຫ້ອງມາ ແລ້ວກໍສາວຫ້ອງແນະນຳທຸກຄົນຕໍ່ເລີຍເດີ້ ກໍຈົບກັນໄປເນາະສຳລັບການລອງທາງດ່ວນຄັ້ງແລກຂອງສາວຫ້ອງແລະກໍຄອບຄົວ ຖ້າຂໍ້ມູນທີ່ສາວຫ້ອງເວົ້າມາຜິດພາດປະການໃດ ສາວຫ້ອງກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພມານຳທີ່ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຂົາແນະນຳສາວຫ້ອງມາເນາະ ຖ້າເຂົາແນະນຳຜິດສາວຫ້ອງກໍໄດ້ແນະນຳໃຫ້ທຸກຄົນຜິດຕໍ່ໆກັນໄປອີກເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າມັນຖືກມັນຕ້ອງກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດ Subscribe ກົດແຊສາວຫ້ອງແດ່ເດີ້ ເພື່ອເປັນການສະໜັບສະໜູນໃຫ້ສາວຫ້ອງ ແລະສາວຫ້ອງຈະບອກວ່າສອງສາວຫ້ອງນັບແຕ່ປີ ສອງພັນยี่สิบเอ็ด นี้ไปจะลงคลิปทุกๆวันจันทร์พุธและเสาร์ อาทิตย์ละสามเทื่อเท่านั้นเนาะ แล้วก็เป็นการถ่ายคลิปไลฟ์สไตล์ที่ชีวิตสาวห้องเป็นจังไดแหละสาวห้องจะเฮ็ดแนวนั้น จะบ่มีการเฟกการแสดงใดๆทั้งสิ้น เพราะนี่คือ Room ห้าห้า Made in Laos